สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ดวงรายปีค่ะ ดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ เป็นคลิปที่อาจารย์ทำพิเศษให้กับแฟนช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า ถือว่าเป็น special clip มากๆนะคะ แต่ดวงรายเดือนอาจารย์จะทำต่อเนื่องให้ทุกท่านอยู่แล้ว แต่อันนี้ถือว่าเป็นดวงโดยภาพรวมรายปีละกันนะคะ ก่อนอื่นที่จะเริ่มทำนายคลิปอาจารย์ขออนุญาตอวยพรสำหรับทั้ง สิบสอง ราศีและทุกๆท่านที่ติดตามอาจารย์หรือว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ในปีใหม่นี้อะไรที่มันไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไป หรือทิ้งไว้กับปีเก่า แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ให้มีความสุขมากนะคะ ให้มีสติปัญญาที่ดีนะคะ มีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีสติทุกๆอย่างก็จะย่อมดีตามไปด้วยนะคะ ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาทำอาชีพที่ดีนะคะ มีคนสนับสนุน มีคนเอ็นดู มีคนรักนะคะ แล้วก็เจอคนดีๆ เจอกัลยาณมิตร เจอมิตรภาพดีๆนะคะ คนไม่ดีหรือหรือสิ่งไม่ดีอะไรใดๆนะคะ ขอให้มีมีเหตุต้องออกไป หากมีปัญหาใดๆนะคะ ขอให้มันคลี่คลายหรือว่ามีทางแก้ไขมีทางออกให้กับปัญหานั้นๆ ขอให้คุณเองมีสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็หมั่นทำความดีนะ เพราะอาจารย์เชื่อเสมอการทำความดียังไงก็ย่อมได้ดีนะคะ จะเป็นเกราะที่ป้องกันและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆก็จะมาเป็น สิ่งดีๆที่แบบคุ้มครองเรานะคะ แล้วก็เป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็ยังเชื่อเสมอไม่มีใครทำชั่วได้ดีนะคะ ทำดียังไงก็ย่อมได้ดีนะคะ ไม่มีเป็นอื่นแน่นอน แล้วก็ขอให้ทุกท่าน เจอแต่ความสุขความเจริญชีวิตในชีวิตมากๆนะคะนะเรามาเริ่มต้นปีใหม่กันนะอ่ะก็ก่อนที่จะเริ่มคลิปอาจารย์ก็ อยากแนะนำว่าใครที่อยากดูเป็นพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone นะคะในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะมีเป็นพวกพี่หินต่างๆ แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์โดยตรงเนี่ยคุณไปดู playlist ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ก็ได้ หรือว่าเข้าไปในช่องของกิ่งฟ้านะคะแล้วก็เข้าไปใน playlist Pick a Card Pick a Stone จะมีร่วม สองร้อย กว่า episode หรือ อี พี นะคะไปไล่ดูเพลินๆได้เลย ดูเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าเป็น timeless นั่นเองนะคะใครที่เหงาใครที่เบื่อไปไล่ดูเพลินๆกันได้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่ต้องการดูเป็นดวงรายปีให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องนะคะขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มคลิปว่าอาจจะทำนายโดยภาพรวมคือกว้างมากๆนะคะฉะนั้นมีโอกาสตรงหรือไม่ตรงมันเป็นเรื่องปกติเพราะอันนี้ทำนายเป็นการกุศลให้กับทุกท่านดูเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นเพราะสุดท้ายจะดีไม่ดีนะคะตัวเราเองต่างหากที่เป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่คำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าไพ่ของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ รอบนี้อาจารย์จะใช้แต่ไพ่พระพิฆเนศล้วนๆให้กับทุกท่านนะคะเหมือนเป็นการอวยพรอวยชัยนั่นเองนะคะตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะประจำปี สองห้าหกสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ ทำนายจากไพ่พิฆเนศสองสำรับอย่างเช่นเดิมนะ Positive outlook Protection โอ้ไพ่สวยมาก ไพ่ดีมาก มามาดูต่อ The Moon Eight of Pentacles King of Swords The Star Seven of Wands Judgment Queen of Cups Ten of Swords Justice Two of Pentacles The Fool and the last one ใบสุดท้ายนะคะ เป็น Page of Wands พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะ อันดับแรกที่อาจารย์เห็นคือ ท่านที่เป็นคนที่หมั่นทำความดีหรือว่ากระทำความดีหรือหมั่นคิดดีทำดีหรือทำชั่วน้อยที่สุดนะคะ คนเราไม่มีใคร perfect หรอกค่ะ แต่เอาเป็นว่า พยายามทำความดีมากที่สุดละกันนะคะ จะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชัดเจนมากหรือว่า เอ่อเป็นเกราะความดีมันเป็นเป็นเกราะคุ้มกันแหละจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันมีคุ้มครองทุกคนอยู่แล้ว แต่ถ้าถ้าใครเป็นคนที่ทำความดี เอ่อเทวดาหรือว่าเทวดาประจำตัวหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยคุ้มครองเราไม่ว่าเราเดินทางไปไหนก็จะเหมือนแบบมีคนคอยปกป้องเราอยู่เสมอ หรือว่าเรามีปัญหายามที่เราทุกข์ร้อนก็จะเหมือนแบบมีคนมาช่วยเหลือเรา หรือว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์ได้ หรือว่ามีการปิ้งไอเดียขึ้นมาเหมือนความคิดของคุณมันจะโลดแล่นมากยิ่งขึ้น พลังงานของคุณช่วงนี้นะคะมัน ในปีหน้าเนี่ยมันเหมือนปีปีสองห้าหกสี่นะคะมันเหมือนมีโอกาสที่จะมีการทำงานหลากหลายอย่างมากขึ้น มีความท้าทายเกิดขึ้น แล้วคุณก็ทำได้ดีซะด้วย มีการงานเข้ามาหลากหลายทาง เป็นพวก multitasking อะทำอะไรหลากหลายอย่าง หัวหมุนนิดนึงนะต้องเรียกแบบนี้ บางคนอาจจะทำหามรุ่งหามค่ำทำงานเยอะเป็นพิเศษแต่รายรับก็จะเข้ามาดีด้วยเช่นกันนะคะ พลังงานของบางท่านมีโอกาสเดินทางเยอะเหมือนกัน หรือว่ามีโอกาสที่จะทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางแล้วจะยิ่งดีนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณน่ะเหมือนมีคนคุ้มครอง มีเอ่ออาจจะเป็นในรูปแบบคำว่าเจ้านายเมตตาลูกค้าอุปถัมภ์เรา หรือมีคนที่คอย back up คอยสนับสนุน คอย support และผลักดัน หนุนหลังเราอยู่เสมอนะคะ คือไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะแบบเราจะเดินคนเดียวไหม เราจะไม่มีใครหรือเปล่าเนี่ย ลักษณะของคุณมันเหมือนมีคนคอยสนับสนุนให้กำลังใจอยู่ข้างหลังอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่มีอาจารย์ให้อยู่แล้วนะคะ สู้ๆนะคะ ทุกท่านเป็นกำลังใจให้มากๆ เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะมันเป็นพลังงานที่ดี แต่ขอให้คุณอย่าลดละความพยายาม เพราะว่าปีหน้ามันอาจจะเป็นปีที่มันอาจจะมีความยุ่งยากเกิดขึ้น หมายถึงว่า คุณต้องทำอะไรหลากหลายอย่าง ฉะนั้นแบ่งจัดสรรเวลาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคนมันกำลังจะได้ดีอ่ะ มันอาจจะต้องมีอะไรที่เป็นบททดสอบก่อน อาจจะเป็นอะไรที่อาจจะต้องไฟท์เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาก็ได้ ฉะนั้นสู้ๆทำได้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ก่อนที่จะได้ดีมันต้องปาดเหงื่อ มันต้องมีอุปสรรค มันเป็นบทเรียนค่ะ ถ้าไม่เจอเลยเนี่ย มัน มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันต้องเจอ มันเป็นสีสันค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะร่ำรวยดูประวัติของคนที่ก่อนที่จะร่ำรวยนะคะ ระดับแบบประเทศของเมืองนอกเยอะแยะมากมาย เขาเริ่มจากไม่มีก่อน นะคะจนกระทั่งเขาผลักดันตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะคะฉะนั้นคุณเองก็มีตรงจุดนั้นคือมีความพยายามอยู่แล้วอย่าดูถูกตัวเอง อย่าพยายามคิดในทางที่ลบเพราะว่าพลังงานของคุณเหมือนเหมือนคุณมีความกลัวมีความวิตกจริตว่าฉันจะทำไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าผิดหวังอะไรมาคิดซะว่าล้มแล้วลุกขึ้นมาให้ได้นะคะแล้วก็สู้ๆกับมันให้ได้นะ fighting จ้าเรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ Three of Cups ขึ้นมา The Wheel of Fortune The World ขึ้นมา โอ้พลังงานขึ้นดีมากเห็นไหมการงานของคุณดีมากแต่ทำงานมือเป็นระวิงเลยเห็นพระพิฆเนศไหมหลายหลายมือหลายกรเลยนะคะ <laughs> มาครบทุกสิบกรเลยนะคะเยอะแยะมากมายมันแปลว่างานเข้ามือซ้ายออกมือขวาเข้ามือซ้ายออกมืองานเก่ายังไม่เสร็จมันงานใหม่มาอีกแล้วค่ะอาจารย์มันอาจจะเป็นลักษณะทำงานหลากหลายอย่างแต่ทำงานแล้วไงประสบความสำเร็จมีโอกาสเลื่อนขั้นในตำแหน่งมีโอกาสได้ผลสำเร็จในเรื่องการงานมีคนชื่นชมมีคนให้เกียรติมีประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นมีประสบการณ์ทำงานได้ราบรื่นมันดีไหมคะดีมากๆเลิศเลอประเสริฐศรีมากนะคะบางท่านเนี่ยโชคดีนะอาจจะได้งานใหม่อ่าพอได้งานใหม่อ่าตำแหน่งเพิ่มได้เงินเดือนเพิ่มประสบการณ์เพิ่มได้เอ่อได้เพื่อนร่วมงานที่ดีก็ได้นะคะมันเหมือนกับว่ามีข่าวดีที่จะเข้ามาชัดเจนมากๆนะสำหรับเรื่องการงานของคุณข่าวดีมากๆพลังงานด้านดีๆเข้ามาบางท่านเนี่ยอาจจะต้องโคกับต่างประเทศเยอะขึ้นหรือบางท่านอยากได้งานก็ตั้งใจสมัครงานพวกบริษัทข้ามชาติก็จะยิ่งดีนะคะพลังงานของคุณมีโอกาสที่บางท่านเนี่ยอาจจะเจอแบบเพื่อนร่วมงานเก่าหรือว่าเจ้านายเก่าหรือใครคนเดิมๆเนี่ยเข้ามาดึงตัวคุณไปทำงานเพิ่มก็ได้นะหรือว่ามีโอกาสที่คุณเองจะโดนแบบเขาแนะนำว่าเออเราทำงานเก่งนู่นนี่นั่นเขาก็จะดึงตัวคุณไปทำงานหรือว่าจ้าจ้างคุณก็ได้บางคนทำงานเป็นฟรีแลนซ์เป็นงานปากต่อปากก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นว่าคุณขายของแล้วคุณขายของมีประสิทธิภาพบริการลูกค้าดีเขาก็จะแนะนำเป็น word of mouth ก็คือปากต่อปากไปเรื่อยๆได้ด้วยนะคะอุพลังงานขึ้นดีมากเลยอะคุณอาจารย์ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะคะบางท่านเนี่ยจะทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคนะคะเครื่องดื่มหรือว่าเป็นอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกอสังหาความเชื่อต่างๆนะคะหรือว่าเป็นการเดินทางจะค่อนข้างดีมากคุณจะมีความมั่นคงมากๆนะในปี สองห้าหกสี่ เกิดความมั่นคงแล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะมีการขยายกิจการบางท่านอาจจะมีการตั้งบริษัทบางท่านอาจจะแปลว่ามีอีก step เก้าขั้นอีกขั้นหนึ่งขึ้นไปแล้วนะคะตอนนี้อาจจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นบางท่านอาจจะมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นก็เพิ่ม การทำงานให้กับคุณหรือว่าคุณเองอาจจะมีช่องทางในการทำเงินมีสปอนเซอร์เข้าก็ได้เออเป็นได้หมดคือพลังงานเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะเป็นพลังงานที่เป็นการเพิ่มพูนนะคะหรือพลังงานของการที่คุณกำลังมีสิ่งต่างๆในชีวิตที่แบบมีความสุขแต่มันเหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยแต่ดีปาดเหงื่อแต่ดีดีมากๆถ้ามีอุปสรรคปัญหาใดๆถือว่าเป็นบทเรียนค่ะทุกคนต้องเจอกันหมดเป็นสีสันของชีวิตไม่มีใครไม่เจอนะคะแต่อาจารย์มองว่าถ้าคุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปได้คุณหันกลับมามองคุณจะภูมิใจในตัวเองว่าฉันก้าวผ่านมาได้แล้วค่ะถือว่าดีมากโดยภาพรวมดีมากพลังงานดีมากไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะคะเจ็บคอจริงๆนะ <laughs> เอาเป็นว่าดีแล้วกันนะคะ สำหรับ เอ่อบางท่านนะคะมีโอกาสได้ได้รถได้บ้านได้ที่ดินเหมือนกันนะเหมือนหรือปล่อยเช่าได้หรือซื้อคอนโดหรือว่ามีโอกาสที่จะ เอ่อได้เงินก้อนโตมาจากการขายของต่างๆเป็นได้หมดขายของมือสองก็ได้อ่าของแบรนด์เนมก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะเรามาเริ่มดูการเรียนกันดีกว่า The Lovers ขึ้นมา Nine of Wands ขึ้นมา The Devil ขึ้นมา ต้องตั้งใจอ่านหนังสือให้มากกว่านี้นะบางท่านอ่าบางท่านเนี่ยรู้สึกว่าบางทีขี้เกียจหรือว่าอ่ะถ้าพูดกันตรงๆนะบางท่านเนี่ยเอ่อตอนนี้มีความรักเข้ามาทำให้ไม่สนใจการเรียนก็ได้นะอันนี้คือไม่ใช่ว่าทุกคนที่ดูอาจารย์จะต้องเป็นตามที่อาจารย์บอกนะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าไปโฟกัสผิดจุดนะคะอย่าลืมว่าการเรียนก็สำคัญด้วยนะจ๊ะพลังงานลักษณะนี้มันเหมือนเป็นพลังงานที่ว่า อืมมีโอกาสที่จะเอ่อมีบางสิ่งบางอย่างมาขัดในเรื่องการเรียนของเราได้ด้วยหรือว่าบางทีบางครั้งเราเองอาจจะแบบมีปัญหากับคนรอบข้างหรือเปล่าทำให้เรามีปัญหาเรื่องการเรียนไปด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมมุมนึงนะมันอาจจะแปลได้ในทางที่ดีว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะต้องอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเรียนพิเศษเพิ่มหรือว่าไปเรียนเพื่อรู้แนวข้อสอบเพราะพลังงานลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าต้องตั้งใจให้มากกว่านี้อีกหลายเท่าถึงจะทำมันสำเร็จถึงจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ บางท่านอาจจะต้องอยู่เมืองนอกแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดอาจจะต้องพักก่อนหรือยั้งเอาไว้ก่อนนะคะฉะนั้นถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นพลังงานลักษณะนี้ไปอยู่เมืองนอกแล้วดีมากๆอาจจะมีการเรียนภาษาเพิ่มเติมหรือว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยดีมากๆนะคะแต่อย่างที่บอกก็คือถ้าเรามีความรักแล้วมันไม่ขัดต่อเรื่องการเรียนอาจารย์มองว่าก็มีไปเถอะแต่ถ้ามันมีแล้วมันทำให้เราขาดสติ ต้องยั้งเอาไว้ก่อนแล้วก็มีสติให้มากๆด้วยนะคะเพราะว่าบางทีบางครั้งมันเกิดจากการที่แบบบางทีเอาเรื่องความรักเอาเรื่องอะไรที่แบบมันไม่จำเป็นมาบดบังหรือว่าเอ่อบางทีบางครั้งไปโฟกัสผิดอะค่ะอืมมันทำให้เราเองอะเหมือนตามเพื่อนไม่ทันเรียนไม่ทันหรือว่าเอ่อบางทีเขานำหน้าไปแล้วเรายังอยู่หลังท้ายอยู่เลยฉะนั้นอย่าท้อนะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจเพราะว่าลักษณะนี้ถ้าคุณตั้งใจให้มากกว่านี้มีโอกาสสอบผ่านหรือสอบได้แต่บางท่านอาจจะต้องสอบหลายรอบถ้าคุณยิ่งขี้เกียจมีโอกาสที่จะได้ยากนะต้องเรียกแบบนี้เลยนะแต่ถ้าคุณขยันคุณทำมันเต็มที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเพราะว่าถ้าคุณมีความกระตือรือร้นตั้งใจที่จะติวกับเพื่อนหรือว่าไปเรียนพิเศษเพิ่มหรือว่าตั้งใจอ่านหนังสือเพราะว่าพลังงานลักษณะนี้มันมันเหมือนกับว่าอ่านหนังสือหามรุ่งหามค่ำอะค่ะคืออ่านจนตาเป็นหมีแพนด้าไอ้นั่นแหละอย่างนั้นแหละคือของดีเลยนะคะมีโอกาสที่จะสำเร็จแต่ก็รักษาสุขภาพนิดนึงแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าสุขภาพของคุณอะค่อนข้างที่จะแบบเหมือนมันอ่อนแรงอะค่ะหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะ บางท่านเนี่ยถ้าไม่ติดคนรักก็อาจจะแบบว่าติดเกมหรือเปล่านะคะหรือว่าไม่ได้ตั้งใจจริงหรือเปล่านะคะคืออาจารย์อยากให้คุณกลับมาตั้งใจนะที่อาจารย์พูดบางท่านเนี่ยตั้งใจตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอาจารย์ดีใจนะคะที่คุณไม่แบบไปตามอารมณ์แต่ถ้าบางท่านที่แบบอาจจะโดนกิเลสที่มันแบบมามาคุมตัวเราอยู่อ่ะเหมือนประหนึ่งว่ามีตัวมารมามาผจญเราอยู่อ่ะสลัดมารตรงนั้นออกไปให้ได้นะแล้วตั้งใจเรียนแล้วก็อ่านหนังสือให้มากแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแต่ถ้าไม่ตั้งใจอาจารย์กลัวว่าคุณต้องสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งมันหมดกำลังใจ และอีกอย่างมันอาจจะทำให้คนที่เขาส่งเสียเราเรียนอาจจะแบบรู้สึกแบบเสียใจได้ ฉะนั้นพยายามทำให้เขาภาคภูมิใจด้วยนะคะ แล้วเราเองจะมีความภูมิใจที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอนนะ ยังไงอาจารย์เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะ อย่าท้อถอยนะคะ สู้ๆจ้ะ อืม โอเค เรามาดูต่อนะคะ ในเรื่องการเงินค่ะ เป็นยังไงบ้าง The Death Queen of Wands Ten of Pentacles The Hierophant Page of Pentacles พลังงานในเรื่องการเงินของคุณนะคะ ถือว่าเข้ามาเรื่อยๆ เอ่อ แต่บางทีบางครั้งอาจจะมีโอกาสออกไปกับบางสิ่งบางอย่างที่ จำเป็นต้องออกนะคะ บางทีคุณต้องระมัดระวังนะคะ สุขภาพของตัวเราเองหรือว่าคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ คือพลังงานลักษณะนี้นะคะ คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเกิดขึ้นกับทุกครอบครัวทุกคนไม่ใช่นะคะ แต่ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงอย่านำไปงมงายหรือนำไปเครียดนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะ เพราะว่าบางทีบางครั้งอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องความเป็นความตายอะค่ะ อาจารย์ต้องพูดแบบนี้นะ หรือว่างานสีดำอืมนะ ถ้าความเป็นความตายมันอาจจะเป็นคำว่า เอ่อเป็นลักษณะของคำว่าสุขภาพร่างกายต่างๆนะคะ ฉะนั้นต้องรักษาสุขภาพให้ดี แล้วก็อยู่บนความไม่ประมาทด้วยละกันนะคะ ทำบุญเยอะๆ กรวดน้ำบ่อยๆ แล้วก็หมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์จะช่วยได้เยอะมากๆนะคะ แต่การเงินของท่านเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะทำเป็นพวกประกันชีวิตนะคะ หรือประกันแบบเป็นอาชีพประกันชีวิตเนาะ หรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์พยาบาล เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตาย กลับกลายเป็นว่าการเงินของคุณขึ้นมากนะคะ ยิ่งเข้ามาสะพัดมากกว่าเดิม หรือว่าเกี่ยวโคกับต่างประเทศต่างภาษาต่างๆจะยิ่งดีนะคะ พลังงานที่อาจารย์เห็นถัดไปนะคะ ในเรื่องการเงินบางท่านอาจจะได้คำว่ามรดกตกทอดได้ด้วยค่ะ จริงๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนในบ้านเลย มันอาจจะแปลว่ามรดกที่ได้มาเต็มๆเลยนะคะ หรือว่าการเงินของคุณอาจจะได้มาจากการขายที่ขายที่ดินนะคะ หรือว่าขายรถขายบ้าน หรือว่าปล่อยเช่าบ้าน หรือปล่อยเช่าคอนโดก็เป็นได้สูง การเงินของท่านบางคนนะคะ ที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องถ่ายทอดความรู้ พลังงานของคุณในเรื่องการเงินก็เด่นด้วยเช่นกันนะ แต่พลังงานที่อาจารย์เห็นก็คือเงินของคุณเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ขัดสนใดๆ เงินเข้ามาดีมาก เรียกเรียกได้ว่าไหลมาเทมาเลยต้องบอกแบบนี้นะ แต่การเงินของคุณก็ไหลออกด้วยเช่นกัน <laughs> ฉะนั้นให้ระมัดระวังในการใช้เงินใช้ตังค์ด้วยละกันนะคะ เพราะว่าอาจารย์จะพูดเลยว่าชีวิตของคุณไม่ขัดสนค่ะในปี สองห้าหกสี่ แต่แค่ว่าคุณเองจะแบบอยากใช้ตังค์อยากใช้นู่นใช้นี่ อาอาจจะมีกิเลสที่ต้องการซื้อนู่นซื้อนี่นะคะ แต่มันก็ตังออกเป็นปกติอะค่ะ แต่แค่ว่าเราเองต้องหมั่นเก็บสะสมบ้างเพื่ออนาคตบ้างนะคะ แบ่งแยกส่วนให้ชัดเจนละกันนะ หาไม่ได้เยอะแต่ออกไปเยอะด้วยเช่นกัน ฉะนั้นอย่าใช้ตังแบบดั่งสายน้ำไหลนะคะ ไม่มีเก็บเลย พยายาม control เรื่องเงินของคุณดีๆละกันนะคะ เพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณอะในในการเงินอะมันเข้ามาดีแต่เอ๊ะหมดไปไหนไม่รู้นะคะ หายออกไปเยอะเหมือนกันนะคะ ให้เรามาระวังในการใช้ตังค์ด้วยละกันนะ เรามาเริ่มดูความรักสำหรับคนโสดสนิทนะคะ เอาโสดสนิทก่อนว่าเป็นยังไงนะ โสดสนิทนะคะ Ace of Pentacles นะ Eight of Cups บางท่านอาจจะเพิ่งอกหักมาเพิ่งเสียใจกับเรื่องความรักมาก็เป็นได้นะคะ หรือว่า เอ่อบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าตอนนี้กำลังรักษาแผลใจก็ได้ ก็สำหรับท่านที่รักษาแผลใจอย่าลืมนะก็รักตัวเองให้มากๆ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นคุณค่าในตัวเราเอง เมื่อนั้นเราอาจจะเจอคนดีๆก็ได้นะคะ ฉะนั้นเอ่อตอนนี้รักตัวเองไว้ก่อนนะสำหรับบางท่านที่เพิ่งอกหักมาหรือยังไม่พร้อมที่จะมีใคร หรือว่าตัวคุณเองอาจจะไปโฟกัสในเรื่องการงาน การเงินการเรียน ซึ่งก็ไม่ผิดซึ่งพลังงานของคุณน่ะถ้าไปโฟกัสตรงจุดนั้นพลังงานของคุณยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับบางท่านนะคะที่อาจจะตอนนี้อกหักอยู่ก็ได้ แล้วก็อาจจะมีคนคนนึงเข้ามาปลอบใจเราก็ได้นะ มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีคนเดิมๆ คนเก่าๆ หรือว่าเป็นเพื่อนเก่า เป็นมิตรภาพเก่าๆ หรือใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนรู้จักเก่าๆ กลับมาคุยกับเราก็เป็นได้นะ เพราะว่าพลังงานที่มันขึ้นมันเป็นพลังงานของคำว่าหวนกลับคืนมา พลังงานเดิมๆกลับคืนมาได้ด้วย แต่พลังงานของคุณก็ขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ว่ามีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่เหมือนคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ เหมือนประหนึ่งเคยเจอกันมาแล้ว แต่บางท่านอาจจะไม่เคยเจอกัน อาจารย์มองว่าบุญกรรม หรือมันมีคำว่าบุญสัมพันธ์กัน ดึงเข้ามาหากัน เหมือนต้องเจอใครสักคนหนึ่งโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ฉะนั้นที่อาจารย์เห็นในความรักอะมันมีคนเข้ามาก็จริง แต่มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณว่าคุณจะคบหรือไม่คบ มันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆในการกำหนดดวงนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะคบกัน แล้วก็มีโอกาสถึงขั้นที่จะอยู่กันนานหรือแต่งงานมีครอบครัวได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ดูกันนานๆ ดูกันดีๆ อย่ารีบร้อนนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ก็ขอให้เจอคนดีๆละกัน ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้มีเหตุต้องออกไปนะคะ เรามาดูต่อสำหรับ คนโสดที่มีคนคุย คนโสดที่มีคนคุยนะคะ Four of Cups ขึ้นมา The Empress ขึ้นมา The Sun พลังงานของคุณน่ะ เอาจริงปะ คือมันมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักสูงมาก แต่มันอาจจะไม่ใช่คนกับปัจจุบันที่คุณคุยก็ได้นะ มันอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะ แต่ถ้าคนที่คุณคุยปัจจุบันเป็นคนที่ on off มาโดยตลอด มันมีโอกาสที่การ on off เนี่ยจะสิ้นสุดลง ก็คืออาจจะกลายเป็นว่าอยู่กันยาวเลยก็ได้นะคะ แต่ไม่งั้นอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคนที่คุณคุยอยู่อาจจะไม่ใช่ อาจจะมีอีกคนนึงเข้ามา หรือมีอีก choice หนึ่งเข้ามานะคะ ทำให้คนนั้นแหละเป็นคนที่ใช่ คนถัดไปเนี่ยมันเป็นคนที่ใช่มากกว่า เพราะว่าคนถัดไปเนี่ยพลังงานขึ้นดีมาก เหมือนเป็นพลังงานที่ว่าเหมาะสมกับเรา ศีลเสมอกัน มีอะไรอะไรคล้ายๆกันทัศนคติหรือว่าฐานะทางสังคมหลายๆอย่างก็คือโอเคมากๆนะคะ แล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นเป็นพลังงานของความสุข พลังงานของการที่เกื้อกูลกัน support กันนะคะ ก็เอาเป็นว่าคนที่คุณคุยอยู่แล้วสถานะไม่ชัดเจน ถ้าในกรณีที่เราเป็นโสดเราคุยกับหลากหลายคนไม่ผิดในการเลือกนะคะ อ่าแต่ถ้าเราตกลงปรงใจกับใครสักคนหนึ่งก็ต้องคบแค่คนเดียวเนาะแต่ถ้าในกรณีที่บางคนยังคุยอยู่อะไรเงี้ยคนที่คุณคุยมากที่สุดตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่คนถัดไปนะคะหรือว่าคนต่อไปที่คุณจะได้เจอมีโอกาสที่จะใช่คือพลังงานลักษณะนี้มันเหมือนกับว่ามันมีโอกาสเข้ามาในระยะประมาณเกือบกลางกลางปีเหมือนกันนะหรือว่าก่อนกลางปีเล็กน้อยอืมแล้วคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่คอยเกื้อกูลกันหรือว่ามีความเหมาะสมกับคุณมากๆนะคะก็ขอให้คุณโชคดีสมหวังในเรื่องความรักแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปแล้วกันอย่าลืมนะว่าการที่จะมีแฟนหรือว่ามีคู่ ต้องมีให้ดีกว่าตอนที่โสดนะถ้ามีแล้วมันไม่ดีอยู่โสดไปเลยนะคะการที่เราอยู่กับตัวเองไม่ได้ลดคุณค่าในตัวเราเองน้อยลงแม้แต่นิดเดียวคุณค่าของเรายังอยู่เสมอแต่แค่ว่าถ้าเราจะมีใครสักคนหนึ่งเขาก็ต้องเห็นคุณค่าในตัวเราเองเราก็ต้องเห็นคุณค่าในตัวเราเองด้วยเช่นกันฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่าขอให้เจอคนดีๆแล้วกันนะคะไม่ต้องรีบร้อนของแบบนี้นะคะการรีบร้อนไปไม่มีประโยชน์อะไรนะคะแต่บางท่านเนี่ยคบกันแป๊บเดียวแต่งงานกันแล้วก็อยู่กันได้นานก็มีเยอะนะคะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีไงอืมก็เลยบอกว่าดูนานๆไปก่อนก็ไม่เสียหายอะไรนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะอ่ะเรามาดูต่อนะสำหรับ คนที่มีแฟนเป็นยังไงบ้าง Queen of Swords ขึ้นมา มันมีการทะเลาะกันชัดเจนมากนะตั้งแต่ต้นแต่การทะเลาะของคุณนะมันจะเป็นการทะเลาะที่ว่าเข้าใจกันมากขึ้นอืมต้องเรียกแบบนี้นะแต่มันจะมีสองกรณีทะเลาะกันมีปัญหากันจบกันเจอคนใหม่เจอคนใหม่ที่เหมาะสมกับเรานะคะหรือคนที่เป็นแฟนกันเป็นลักษณะอีกหนึ่งอย่างก็คือ เอ่อมีปัญหากันทะเลาะกันนะคะห่างกันสักพักหนึ่งหรือว่าคุณเองมีคำว่า on off เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกแต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนก็ไปจากกันไม่ได้มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย ความวุ่นวายหรือการทะเลาะกันเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการทะเลาะกันมีปากเสียงกันหรือไม่เข้าใจกันแต่มันอาจจะแปลว่าเป็นความวุ่นวายที่คุณเองต้องมีการจัดงานมั่นหมายจัดงานแต่งก็ได้นะคะอุ้ยแต่อันนี้เป็นฟังดูเป็นข่าวดีเนาะก็ขอให้เป็นอย่างหลังแล้วกันนะคะเพราะว่าพลังงานที่อาจารย์เห็นมันเหมือนเป็นการจบความสัมพันธ์อาจารย์เลยบอกว่าเออมันเป็น on off ก็ได้หรือว่าจบความสัมพันธ์จากการเป็นแฟนเข้าสู่การเป็นสามีภรรยาหรือเป็นคู่คู่มั่นหมายคู่หมายอะไรคู่มั่นอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเป็นได้นะคะเพราะว่าจริงๆพลังงานขึ้นการเฉลิมฉลองการมีความสุขความเข้าใจความรักที่มีหล่อเลี้ยงให้กันและกันอืมพลังงานขึ้นดีมากๆนะคะแต่ถ้าบางคู่ที่คบกันแต่แบบอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแต่งงานหรือว่าก็คบกันไปเรื่อยๆแค่เรามาระวังเรื่องปากเสียงนะคะให้เรามาระวังให้มากนะคะเพราะว่าถ้าทะเลาะกันเยอะเกินไปบางทีบางครั้งต่างคนต่างสร้างบาดแผลให้ใจซึ่งกันและกันมันทำให้คุณทั้งสองคนอาจจะออกห่างจากกันจนกระทั่งไปจากกันที่สุดนะอาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครเลิกกันอาจารย์ถึงเตือนเอาไว้ว่าการดูดวงอยู่เหนือดวงดูเพื่อเป็นแนวทางถ้าทะเลาะกันยั้งเอาไว้คนนึงร้อนอีกคนนึงต้องเย็นขึ้นมาทันทีนะคะแล้วก็ใช้เหตุผลในการคุยกันมิฉะนั้นมันจะแปลว่าต่างคนต่างร้อนเป็นไฟทั้งสองคนระเบิดเป็นโกโก้ครันช์เลยทีเดียวนะคะอ่าแล้วมาระวังเรื่องอารมณ์ละกันเพราะว่าพลังงานเรื่องอารมณ์ค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนอืม แต่บางท่าน ถ้าเป็นแฟนกันบางท่านที่คิดจะมีบุตรมีลูก มีโอกาสที่จะมีเหมือนกัน ถ้ายังไม่อยากมีป้องกันดีๆแล้วกันนะคะ สำหรับ คน ที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่แต่งงานขอเปิดแค่สองใบเพราะพลังงานคุณขึ้นดีตั้งแต่ต้นไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่เอาเป็นว่านะ มันมีอีกเหตุผลหนึ่ง ถ้าในกรณีคุณทั้งสองคนรักกันดี ไม่มีปัญหาอะไรกัน ก็จะรักกันดีไม่มีปัญหาอะไรกันไปเรื่อยๆ ก็คือเอ่อความรักของคุณมันก็หล่อเลี้ยง แล้วก็เป็นต้นกล้า เป็นเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ เป็นต้นรักที่แข็งแรงมากๆนะคะ ไม่มีใครมาทำลายได้ แต่ถ้าในกรณีความรักของคุณล่อแร่ตั้งแต่ต้น มีปัญหาทะเลาะกันดูไม่เข้าใจกัน เอ่อ มีเรื่องคนนู้นคนนี้เข้ามาในชีวิตเป็นคนแทรกกลางหรืออะไรอย่างเงี้ย มันดูมันมีความล่อแร่เกิดขึ้น คือที่พลังงานที่อาจารย์เห็นแต่ต้นมันเหมือนเป็นคำว่าทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะ ถ้าความรักของคุณไม่ได้หล่อเลี้ยงมาด้วยแบบไม่ได้ปลูกต้นรักมาด้วยดีอะค่ะ ไม่ค่อยบำรุงรักษาต้นไม้ต้นรักของคุณ มันทำให้ห่อเหี่ยวไปเรื่อยๆจนกระทั่งจากกัน ต้องพูดแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าคุณหล่อเลี้ยงต้นไม้ต้นรักของคุณอย่างดีนะคะ แล้วก็บำรุงเลี้ยงดูใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ความรักเข้าไปนั่นแหละที่อาจารย์หมายถึงนะคะ มันจะทำให้คุณทั้งสองคนอยู่กันได้นานมากๆนะคะ แล้วก็รักกันถือยอดทองกระบองยอดเพชรกันไปเลย <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ขอให้ คบกันไปนานๆดีกว่า พลังงานก็เลยขึ้นว่าทำยังไงเป็นอย่างนั้นนะคะ คุณรักกันยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นออกมาเป็นผลออกมาแบบนั้นเลยนะคะ อ่า ปลูกยังไงได้อย่างนั้นอะประมาณนั้นนะคะ เรามาดูสุขภาพดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สุขภาพนะคะ Six of Wands ขึ้นมา Five of Cups ขึ้นมานะคะ Five of Pentacles นะ เอ่อ สุขภาพของคุณนะคะ อาจารย์มองว่าให้ระมัดระวังเรื่องการเดินนะคะ การเดินเหินสะดุดหกล้ม ซุ่มซ่าม ลื่นล้ม ระวังด้วยนิดนึงละกันนะคะ เอ่อ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องเหมือนอุบัติเหตุเล็กๆอะค่ะ อย่างเช่นมีดบาดนะคะ หรือว่าของมีคม แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ แต่แมลงถ้า ถ้าเป็นแมลงที่น่ากลัวมันก็อันตรายนิดนึงเนาะ เออ แต่ก็ เอ่อ อาจจะแบบเหมือนมีอาการบวมมีอะไรอย่างเงี้ย คือให้ระมัดระวังการแพ้ผิวหนังต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องความเครียดความมันเกี่ยวสภาพจิตใจซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะ ฉะนั้นพยายามกระปรี้กระเป๋าทำหัวใจให้สดใสนะคะ หรือว่าบางทีนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ หรือว่าพยายามฟังเพลงอะไรที่มันบำบัดสบายๆนะคะ ต่อวัน เพราะว่าคนเรามันเจอความเครียดในแต่ละวันค่อนข้างเยอะนะคะ เราต้องดีท็อกซ์มันออกไปนะคะ โดยการที่เราเองต้องเนี่ยนั่งสมาธิปรับสมาธิด้วยตัวของตัวคุณเองนะคะ โอเค เรามาดูเรื่องการทำบุญ การทำบุญนะคะ อาจารย์บอกเสมอพ่อแม่ผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น หรือว่าอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรม บางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ บางท่านอาจจะเป็นคนที่ดูแลดูแลเรามาก็คือเป็นผู้มีพระคุณต่างๆนะคะ ให้ความสำคัญอันนั้นอันดับต้นก็คืออาจารย์จะเรียกว่าพระในบ้านนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราดูแลพระในบ้านดีแล้วอิ่มแล้วนะคะ ทำบุญถัดไป แนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับ เอ่อเป็นที่อาจารย์เห็นก็คือมันพลังงานขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องเหมือนถวายผ้าไตรนะคะผ้าไตรหรือว่าถวายสังฆทาน หรือว่าถวายเป็นพวก ของเครื่องใช้ต่างๆอะค่ะให้กับพระสงฆ์หรือว่าสามเณรหรือเป็นแม่ชีได้ด้วยนะคะถัดไปนะคะบางท่านอาจจะเป็นการทำให้กับคนยากไร้ก็คือเป็นสิ่งของจำเป็นให้กับคนยากไร้หรือว่าตามโรงพยาบาลสร้างโรงพยาบาลก็ได้หรือพวกเป็นแพมเพิร์สต่างๆให้กับอย่างอาจารย์จะไปทำที่บ้านสมเด็จอะค่ะเดี๋ยวกำลังจะไปทำเนาะแล้วก็อาจจะเป็นมันมีหลายที่นะคะที่แบบเป็นผู้ป่วยต่างๆอะค่ะแล้วแบบยากไร้เขาต้องการพวกแพมเพิร์สต้องการพวกแป้งพวกมันมีอะไรหลากหลายก็โทรไปหาโรงพยาบาลถามโรงพยาบาลนั้นๆว่าต้องการอะไรแล้วเราก็ไปบริจาคก็ได้บางท่านอาจจะไม่ต้องเสียตังค์แต่เป็นการเป็นจิตอาสานะคะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะมีเป็นพวกมูลนิธิต่างๆที่เขาแบบเป็นจิตอาสารับจิตอาสามีเยอะแยะมากมายอย่างเช่นมูลนิธิกระจกเงาถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะมีเยอะมากเลยก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จไม่ว่าจะเป็นการโอนคุณใช้กำลังแรงเป็นเป็นเป็นจิตอาสาต่างๆหรือว่าคุณอาจจะทำบุญอะไรเงี้ยตักบาตรอะไรก็ตามกรวดน้ำลงดินทุกครั้งนะคะถ้าลืมก็มากรวดรวบยอดอีกทีนึงก็ได้นะคะอย่างเช่น สามสี่ วันหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยมากรวดรวบยอดก็ไม่ผิดนะคะทุกครั้งที่กรวดน้ำก็อธิษฐานจิตดีๆนะคะว่าจะกรวดให้ใครยิ่งให้ยิ่งได้นะคะต้องทำด้วยจิตบริสุทธิ์กรวดด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วคุณจะได้ดีโดยที่ไม่ต้องขอพรหรือทำอะไรทั้งสิ้นนะต้องบอกไว้ก่อนความดีจะเป็นเกราะคุ้มกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเราได้ดีมากๆนะคะแต่ต้องทำสม่ำเสมอและเป็นประจำไม่ใช่ทำเฉพาะตอนทุกข์ร้อนไม่ใช่ทำเฉพาะตอนที่มีความทุกข์ไม่ใช่สวดมนต์เฉพาะตอนที่มีความทุกข์ไม่ใช่เราต้องทำสม่ำเสมอแล้วเมื่อไหร่ที่เราเหมือนเปรียบเทียบฟังว่าดวงเราตกหรือเรามีปัญหาจิตใจเราเศร้าหมองอะค่ะมันจะเหมือนมีคนมาช่วยเหลือหรือมาฉุดดึงสติให้กับเราได้ทุกๆครั้งที่เราล้มลงนะคะอาจารย์ถึงบอกว่าให้ทำตลอดชีวิตได้จะยิ่งดีถ้าเราทำไปเรื่อยๆบุญมันก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะตายไปเอาอะไรไม่ได้นอกจากบุญและบาปนะคะอาจารย์ก็ยังเชื่อตรงจุดนี้อยู่เนาะอ่าฉะนั้นก็ขอให้คุณหมั่นทำความดีคิดดีแล้วก็ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะอันนี้ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์อย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ดูดวงอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า ไปกดไลค์กด follow อีกหนึ่งช่องทางได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะมีความสุขมากๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้า Stone สองสี่ห้า ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า ได้เลยค่ะ